ชูเอมึงอย่าอิจฉากู
วิธีเช็คเน็ตศูนย์หนึ่งให้ลุงเอทำตามคำพูดค่ะ หนึ่งหมื่นไลค์ละเสี่ยงชีวิตไปเต้นไปอาไอหัวคุย
โอ๊ย ไอ้เหี้ย
ลุงเอว่างใช่ไหมครับเห็นฮัลโหลมาทาหน้าตัวเอง
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับติดต่อจากองค์การบริการอินเทอร์เน็ตไทยแลนด์นะครับเน็ตหลุดกดไลค์ซ่อมได้กูถามจริงพ่องเมืองเถอะ
ไอ้เหี้ย
กดไลค์เน็ตกลับมาเถอะจะรั่ว จะรั่วเลยเช็คเน็ตด้วยการกดไลค์เปิดปิดการเรียกยอดใหม่เลี้ยงเปิดปิดเน็ตรับยอดยอดไลค์
เลยเอาดูดูก่อนดูไม่กัดยังไง
ลุงเอครับสาระนะครับทุกวันนี้ลุงมีความสุขไหมครับเวลามี
ไอ้เหี้ย
donate มาแรงๆครับ
ดูไม่กัดยังไง
หลวงพ่อวัดจูดี้มีคนมาปิดทองเยอะเลย
ดูไม่กัด ดูไม่กัดยังไงบอกแกหน่อย ดูไม่กัดยังไง
อาจารย์แมนลงนะหน้าทองแล้วเบิร์นให้ลุงยังครับอักอักอัก
ไอ้ เหี้ยดูไม่กัดยังไง ดูไม่กัดยังไง
วายวายวายนี่มันไอฮอตนี่หว่าวายวายวายนี่มันไอฮอตนี่ว่าโคตรเสียว
ดูไม่กัดยังไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลุงเอคะลุงเอคะลุงเอคะขออนุญาตถามนะคะส้มเป็นสีหรือผลไม้คะ